ร้านนายสปินเติมเกม outerplane ราคาถูก ผมก็เติมร้านนี้เหมือนกันนะ จังหวะดีดาทุกคนส่วนวันนี้คุณสามารถติดตามผมได้ที่เพจ SoLoZ HH นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาสรุป patch เมื่อวานนี้นะครับ ประจำวันที่ 7 เดือน 6 นะครับ แล้วก็พวกอีเวนต์ต่างๆนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันบ้าง เช็คอีเวนต์ได้ที่รูปไฟตรงหน้าโปรไฟล์นี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือล่าสุดเลยจะมีพวกฟาร์มเศษนะครับ side story เนี่ยก็คือได้เศษคูณ 2 ไปเลยนะครับเนี่ยแล้วก็เลือกฟาร์มเศษได้เลยนะครับผมก็จะได้เศษคูณ 2 ไปเลยในส่วนต่อมาครับผมก็เป็นเรื่องของเหรียญ mileage ตรงนี้สามารถดองข้ามตู้ได้แล้วนะจากตู้ที่แล้วก็มาตู้นี้ได้เลยนะครับแล้วเขาบอกว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์ rate up ด้วยนะครับผมในพวก rate up ต่างๆเนี่ยก็จะเพิ่มมาเป็น 1.25 นะครับจากเท่าไหร่ 0.8 แต่ทีนี้ผมสงสัยนิดนึงว่าทำไมตู้ธรรมดามันไม่เพิ่มเป็น 2.5%เนี่ยในนี้เขียนว่าเป็น 2.5% นะครับผมต่อไปเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ guild raid นะครับเป็นการตีบอสกิลนะแล้วก็จะทำแต้มกิลก็คือเข้าไปที่ตรงนี้นะครับบอร์ดกิลนะอย่าลืมตีฝั่งซ้ายด้วยนะครับผมนะตี 2 รอบเหมือนเดิมทุกวันนะครับแล้วเรากดไปดูที่ฝั่งขวาครับผมก็จะเจอบอสแม็กเวลนะตรงนี้สามารถปรับ stage ได้นะครับว่าจะ เล่นเลเวลเท่าไหร่เดี๋ยวในส่วนตรงนี้จะแนะนำเป็นคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับก็คือหลักๆเนี่ยเราควรที่จะตีฝั่งขวาก่อนนะพวกลูกน้องบอสทีมไหนที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยก็จะใช้ไม่ได้นะครับก็คือสามารถตีได้สูงสุด 3 ครั้งต่อวันนะครับก็คือต้องใช้ 3 ทีมในส่วนตรงนี้เวลาเราฆ่าลูกน้องเนี่ย เราก็จะได้ buff บอสตรงนี้มาด้วยนะครับสามารถเช็คได้ที่ตรงนี้นะว่ามี buff อะไรบ้างก็คือพวกสีแดงสีฟ้านี่ต่างกันยังไงนะครับก็คือสีฟ้าเนี่ยจะเป็น buff ของทีมเราอย่างเช่นสีฟ้านี้นะครับก็จะทำให้พวก damage ธาตุแสงเนี่ยแรงขึ้นแล้วก็ พวกธาตุแสงเนี่ยโดน damage เบาลงแต่ว่าแต้มที่ได้นะครับหรือคะแนนกิลที่ได้เนี่ยจะลดลง 25% ก็คือจะทำให้ทีมเราเก่งขึ้นแต่ว่าได้แต้มคะแนนน้อยลงนะครับ ส่วนอันนี้นะครับสีแดงก็จะทำให้บอสเนี่ยเก่งขึ้นนะครับอย่างเช่นอันนี้เขาบอกว่าให้ใช้แต่ทีมธาตุสีเขียวก็จะได้คะแนนเพิ่มขึ้นเนี่ย 65% เลยนะครับสามารถใส่ได้หลาย buff นะยิ่งทำให้บอสเก่งขึ้นแล้วก็จะยิ่งตีก็มีโอกาสที่จะได้คะแนนเพิ่มขึ้นนะครับผมเพื่อนๆก็ลองไปเลือกตีบอสดูนะในส่วนของการตีลูกน้องบอสพวกนี้นะครับเราก็จะได้คะแนนกิลตามปกตินะครับผมก็จะได้ของรางวัลเป็นพวกนี้นะครับเป็นพวก gem นะ gem ที่เอาไปยัดใน talisman หรือพวกของอาวุธประจำตัวตอนนี้ก็มี rank guild ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผม ตอนนี้เหมือนยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะยังไม่ค่อยเป็นกันเท่าไหร่เดี๋ยวในส่วนของคลิปตีกิลเนี่ยเดี๋ยวผมทำแยกให้แล้วกันนะครับผมต้องขอเวลาศึกษานิดนึงนะฮะแล้วก็อันดับกิลเนี่ยจะมีผลด้วยนะครับที่จะได้ buff guild นะจังหวะนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าประมาณว่า rank 1นะ1ถึง3เนี่ยก็จะได้ buff พวกนี้นะครับเป็น buff เพิ่มเลือด 15 เปอร์นะเพิ่มโก 15 เปอร์วุ้นนี้ของดีนะแล้วก็เพิ่ม EXP 10 เปอร์นะครับเขาจะบอกว่าพวกเลือดเนี่ยจะสามารถใช้ได้ในพวกคอนเทนต์ PVE ทั้งหมดนะครับผม ยกเว้นนะครับ ยกเว้น guild raid แล้วก็พวก ดัน Archdemon Ruin นะครับ หรือว่าพวก The Deep ส่วนการได้เงินเนี่ยก็จะได้ทุกที่เลยนะ พวกเนื้อเรื่องผจญภัย story นะครับ ดันเงิน แล้วก็พวก หอคอยที่ drop เงิน นะครับ ในส่วนของ EXP ก็เช่นเดียวกันนะครับ จะได้พวกจากด่านเนื้อเรื่องนะครับ side story นะครับ แล้วก็พวกด่านอุปกรณ์ต่างๆ โอเค แล้วเวลาตีบอสกิลเนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะได้ของรางวัลตามนี้ด้วยนะครับผมก็จะเป็น พวก gem นะ พวกเยลลี่รีฟอนแล้วก็พวกเกี่ยวกับพวกค้อนตีบวก แต่ว่ามีโอกาสได้นะ มีโอกาสตามหลังมา จังหวะนี้ <laughs> สุ่มแม้กระทั่งของรางวัลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลำดับเลเวลนะลำดับ stage ที่ตีบอสไหวนะครับผม แล้วก็จะได้ของรางวัลประมาณนี้นะครับเป็นส่วนมากจะเป็นเหรียญกิลกับ gem ที่เอาไว้ยัดพวก talisman กับของรักนะครับในส่วนนี้คือเป็นของบอสนะ ในส่วนต่อมาเนี่ยเป็นของพวกลูกน้องบอสนะครับ ก็จะได้ของคล้ายๆกันประมาณนี้นะครับ แต่จะได้เป็น gem กับโกแทนนะฮะ ส่วน rank guild นะครับผมเวลาตัด season นะก็จะได้ของรางวัลกิลนะ เป็นพวกเหรียญกิลนะครับ เอาไว้ซื้อของนั่นแหละนะครับ แล้วก็พวกเพชรนะครับผม พวกบอสกิลเนี่ยเราสามารถซ้อมก่อนได้นะครับผมซ้อมได้ ถือว่ายังปานีอยู่ นี่ก็สามารถไปกดที่ซ้อมตรงนี้ได้เลยนะ โอเคครับผมแล้วในส่วนต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก gem นะ gem พวกนี้ก็คือจะได้แบบพวก status ต่างๆนะครับที่เอามายัดใน talisman นะฮะ ก็คือไปที่ตรงนี้นะฮะ ก็ไปที่ gem ตรงนี้ เราสามารถที่จะ manage gem ได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะ เอา gem เนี่ยมาบวกกันนะครับ แล้วก็ใช้เงินเนี่ยบวกไป แล้วเพื่อเพิ่มระดับ ตอนนี้อยู่ที่ stage 2เห็นปะต้องดูที่ตรงนี้นะ เหมือนเลเวลเกมอะนะครับ แล้วก็สามารถรวม gem ได้นะช็อตนี้ว่าเอา gem เนี่ยมารวมกันเป็นอันใหม่นะครับ หรือเราสามารถเปลี่ยน status ของ gem ได้ด้วยนะครับ โดยการใช้ตังค์สุ่มออฟก็สูงสุดอยู่ที่เกรด6นะ เนี่ยจะได้ Attack 4%เลย อะไรประมาณนี้นะครับ status รวมทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณนี้ แต่ว่าไม่มี speed ก็ถือว่าโอเคนะ มีลูกเล่นเข้ามาเพิ่มเติมนิดหนึ่งทำให้ status ตัวละครเนี่ยดีขึ้น และในส่วนต่อมาครับผมนะเขาบอกว่า talisman เนี่ยสามารถที่จะย่อยได้แล้วนะครับผม ก็คือไปที่ Special Gear อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองย่อยให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกัน ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันก็จะได้เป็นเกมอันนี้มานะจังหวะนี้ เป็นประมาณนี้นะครับผมนะ stage 1ก็คือได้ย่อยเป็นของเน่ามานั่นแหละ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปรวมทีหลังได้นะครับ เดี๋ยวในคลิปในส่วนพวก ทำ gem ทำอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมทำคลิปแยกมาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ตอนนี้ต้องศึกษาเพิ่มเติมก่อนนะครับตอนนี้มาสรุปให้ดูคร่าวๆก่อนว่ามีอะไรบ้างนะฮะแล้วในส่วนต่อมาครับผมนะเกี่ยวกับพวกการ ผ่านด่านพวกเนื้อเรื่องนะฮะแล้วก็จะได้แต้มของด่านเนื้อเรื่องเพื่อที่จะไปแลกของในร้านค้านะครับผมก็คือไปนี่ไปที่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยนะฮะก็จะแลกของได้ประมาณนี้นะจะแยกกันนะไอ้พวกเซตพวกนี้นะครับผมก็จะซื้อได้แค่ครั้งเดียว นะครับผมส่วนพวกนี้นะครับจะซื้อได้เป็น รายสัปดาห์นะครับก็ค่อนข้างที่จะก็ยังดีนะครับที่เวลาเราไปฟาร์มเนี่ยเราต้องฟาร์มอยู่แล้วพวกด่าน hard เพื่อหาของรักนะครับก็ ได้พวกนี้มาก็ยังดีนะได้คืนมานะครับจะได้เป็นพวกเกี่ยวกับพวกอาหารเพิ่ม EXP นะ ของที่เอาไว้เบรกนะของ craft นะครับนะแล้วก็พวก ค้อนตีบวกเยลลี่นู่นนี่นั่นแล้วตัวกวาดล้างนะครับผม ส่วนพวกนี้คิดว่าน่าจะแลกไหมผมคิดว่าน่าจะแลกตอนที่แต้มเหลือๆแล้วนะครับก็คือแลกมาเพื่อย่อยเป็นเจลลี่สีแดงนะครับเอาไว้ไป reforge พวกของแดงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่เราสามารถแลกในร้านค้า แต้มเนื้อเรื่องได้นะครับผมแล้วมันในส่วนต่อมาครับผมนะเป็น New Event Dungeon นะครับก็คือจะให้เล่นเนื้อเรื่องของ น้อง Eternal นั่นแหละก็คือไปที่ตรงนี้เลยซ้ายล่างตรงนี้นะอยู่ที่ Battle Pass ตรงนี้เลยเข้ามาในส่วนแรกนะครับก็จะมี เกี่ยวกับการทำ quest นะประจำสัปดาห์นะครับก็จะมีให้ตี arena เหมือนแบบ quest รายวันของเราที่เราทำกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้พวก stamina ต่างๆแล้วก็พวกเคลียร์ chapter ของเนื้อเรื่องนะครับลงดันต่างๆนะครับก็ค่อนข้างดีนะแล้วเราก็จะได้ของหลักๆเนี่ยรางวัลเป็นพวก เงินตรงนี้นะเป็นเงินสำหรับอีเวนต์เพื่อที่เราจะไปแลกของในร้านอีเวนต์ตรงนี้นะครับของดีๆก็มีเยอะนะอย่างเช่น หินล็อกออฟอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับผมหรืออาจจะเป็นเศษตัวละครนะก็คือได้ทีละ5เศษนะ16คูณ5นะครับได้80เศษนะตรงนี้สามารถแลกได้นะครับวาเลนไทน์ก็เช่นเดียวกันนะในส่วนอันนี้ยังไม่แน่ใจนะถ้าใครรู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับการเอาไว้แบบเบรกอะไรสักอย่างหนึ่งส่วนพวกอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกกรอบนะกรอบโปรไฟล์นะครับคาสิโนเนี่ยหลายคนสงสัยนะมันคืออันนี้นะครับผมหลายคนสงสัยครับมันจะเป็นเกี่ยวกับการแต่งพื้นหลังให้เป็นคาสิโนนั่นเองจังหวะนี้คือพวกแฟชั่นต้องมาก่อนนะ <laughs> แล้วก็อันนี้เอาไว้เบรกของแดงเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะหายากจัดๆแล้วก็จะเป็นพวกเกมนะเกม stage 3นะครับเอาไว้ไปรวมเป็น stage 6ก็ได้นะครับผมในส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการเล่นเนื้อเรื่องนะช็อตนี้ก็มีทั้งnormal แล้วก็ hard นะครับ เวลาลงด่านพวกนี้นะครับก็จะได้พวกของรางวัลด้วยตามด่านนะครับก็แนะนำให้ใช้พวก Eternal Valentine นะครับหรือว่าไม่ก็ Rico เนี่ยจะได้พวก เงินของอีเวนต์เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วบางด่านเนี่ยอาจจะต้องใช้เป็นพวกEternal เนี่ยในการผ่านด่านด้วยเกมเน้นให้กดตัวมาให้ได้นะครับผมแล้วก็จะถึงจะได้ ครับแล้วก็รางวัลเวลาผ่าน30ดาวก็จะได้พวก ตั๋ว gacha นะครับผมอันนี้ผมยังเล่นไม่จบนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันตอนนี้ stamina แบบไม่พอใช้จัดๆนะครับ ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็ตั้งแต่ วันที่7นะถึงวันที่27นะครับ20วันโดยประมาณในส่วนต่อมาก็จะมี login นะ login 7วันนะครับก็จะได้ของประมาณนี้เลยนะครับก็คือในส่วนนี้นะเป็นเช็คอินประจำวันนะครับ7วันได้ของประมาณนี้โอเคเลยนะส่วนนี้เขาก็จะมีสรุปให้นะว่าเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยจะ ได้ของจากอีเวนต์เนี่ยเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับก็เป็นประมาณนี้นะเงินเกือบล้าน นะครับผมแล้วก็เป็นเพชรเนาะแล้วก็พวกตั๋วกวาดล้างนู่นนี่นั่นนะครับผมพวกสมุด skill นะครับเยลลี่ไวรีฟอร์แล้วก็พวกเพิ่ม EXP ตัวละครนะครับต่อมาก็เป็น rate up นะครับของ Eternal ตัวนี้ เดี๋ยวมาดู skill สักนิดหนึ่งนะเป็นคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวพวกคลิปเนี่ยของตัวละครเนี่ยผมจะทำรีวิวแยกออกมาแล้วกันนะครับท่าหนึ่งเนี่ยตี
이 자 식 기껏 불러 세워놓 고 왜 바람 맞추는 거 야?
2 ตัวแล้วก็จะลดเกราะนะครับก็ค่อนข้างดีนะลดเกราะ2ตัวเลย ส่วนท่า2เนี่ยก็คือตีแล้วก็จะมีโอกาสที่จะลบ buff ศัตรูนะครับและถ้าศัตรูเป็นธาตุดินเนี่ยก็จะลดหลบด้วย ส่วนถ้ากด burst เนี่ยจากตี 2 ตัวเนี่ยก็จะเป็นตีตัวเดียว แต่ว่า damage จะแรงขึ้นแล้วก็จะ buff แม่นเอฟเฟกตัวเองด้วยนะครับผม เนี่ย burst เวล2ก็เพิ่ม damage แรงขึ้น burst เวล3เป็น steal buff นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเนี่ยทำ5ดาวได้ก็จะค่อนข้างดีนะตัวนี้ใช้พวกตีบอสเนี่ยค่อนข้างดีจัด ส่วน ulti นะครับก็จะตี 2 ตัวเพื่อลด def แล้วก็จะลด speed หมู่ด้วยนะ ก็คือ skill อันเนี้ยจะตี 2 ตัวแต่ว่า
혼 자 있자니 심심한 데
จะลด speed หมู่แค่นั้นเอง
주사위 라도 갖고 놀아 야 하나?
นะครับผมแล้วถ้าเป็นธาตุดินเนี่ยก็จะทำให้ห้าม heal ด้วย ส่วนท่า chain นะครับก็คือหลังจากที่ chain เสร็จแล้วเนี่ยจะให้ buff Fire Weakness เพื่อนนะก็คือเวลาบอสน็อกอ่ะนะครับ buff อันเนี้ยจะทำให้ตีบอสแรงขึ้นนะครับเวลาบอสน็อกนะส่วนพวกปลดดาวเพิ่มขึ้นก็จะได้เป็นพวกแมนเอฟเฟกสรุปคร่าวๆรีวิวคร่าวๆเลยเนี่ยคิดว่าน่ากดไหมผมคิดว่าน่ากดมาอย่างน้อยสักตัวหนึ่งนะครับมันเอามาเล่นในคอนเทนต์ PVE ได้แน่ๆนะครับผมโดยเฉพาะดันด้วงอันนี้นะครับที่ได้เล่นแน่ๆเลย ลูกน้องมันจะ buff หลบให้บอสนะถ้ามีตัวลบ buff หรือว่าขโมย buff ก็ค่อนข้างดีนะส่วนบอสก็จะมีท่า heal นะครับผมเมื่อกี้ก็สามารถใช้ตัด heal ได้นะเห็นปะเพราะว่าบอสเป็นธาตุดินนะครับเอาไว้สู้กับบอสเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะเลยหรือว่าเล่น arena เนี่ยก็คิดว่าอาจจะพอเล่นได้นะเดี๋ยวต้องลอง test ดูอีกทีหนึ่งซะก่อน สรุปแล้วเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวที่น่าจะทำให้เล่นคอนเทนต์ PVE เนี่ยจบค่อนข้างไวเป็นตัวเอาไว้ทำ speedrun นะครับผมอย่างเช่นบอสนี้ก็ลงได้นะครับผมเอามา น็อกบอสนี้ได้รัวๆเลยเราอาจจะเล่น damage 3ได้เลยแล้วก็ Eternal อีกตัวหนึ่งอะไรแบบนี้ครับ บอสตัวนี้ค่อนข้างช้านะ และเป็นดันที่เราต้องฟาร์มประจำด้วยนะครับผมก็เวลาตั๋วหมดก็ทำเวลาได้ดีนะสำหรับ Eternal ในส่วนต่อมาครับผมก็เป็น rate up ของเวโรนิก้านะสำหรับหลายคนที่ถามมาเนี่ยผมคิดว่าถ้ายังไม่มีก็แนะนำให้เปิดไว้สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะ เพราะว่าผมคิดว่ามันเล่นใน arena เนี่ยค่อนข้างดีนะครับผม ผมเองก็ปั้นเวโรนิก้าเหมือนกันนะก็จะเล่นเป็นสาย damage ไปนะครับแล้วก็ใส่ของรักด้วยทำให้ตีตามเลือดนะครับผมเหมาะเป็นตัวกันบ้านนะครับแบบว่าทีมถึก
볼 일이 뭐 지?
ในส่วนต่อมาครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกนี่ side story เวลาฟาร์มเศษก็จะได้เศษคูณ2นะครับตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 20ตอนนี้น่าจะเหลือ 12 วันแล้ว ในส่วนต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกการผ่านเนื้อเรื่องนะ 10 normal เนี่ยก็จะได้ 1,500 เพชรเนื้อเรื่อง 5 hard ก็จะได้ 10 special ก็คือเป็นตั๋ว gacha ของตู้ rate นะครับ ส่วน ผ่านเนื้อเรื่อง 10 เนี่ยก็จะได้เป็นเลือกเศษ 3 ดาว 100 ชิ้นนะตอนนี้ผมได้มาผมก็ยังไม่ได้เลือกนะว่าจะเอาตัวอะไรดีนะครับ แต่ใจนี้อยากได้เซรันอยู่เหมือนกันนะขาดอยู่ ในส่วนต่อมาก็คือ arena เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีอะไรแค่ปรับ rank เฉยๆเนาะเวลาจบ season ก็จะเป็น rank master 1อะไรประมาณนี้ ในส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะมีการแก้คำอธิบายนู่นนี่นั่นคร่าวๆนะลองอ่านรายละเอียดกันดูได้แล้วกัน อย่างเช่นนะครับ skill ulti โนอาเนี่ยเขาก็แค่แก้คำอธิบายใหม่เฉยๆว่า ตอนแรกเนี่ยมันเขียนว่าเพิ่ม cri rate แล้วค่อยโจมตีใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงมันคือตีก่อนแล้วเพิ่ม cri rate คราวนี้เขาก็เลยแก้คำอธิบายใหม่ว่าเออตีก่อนแล้วก็ค่อยเพิ่ม cri rate แค่นั้นเลย แล้วก็เกี่ยวกับการกด burst skill นะครับสามารถตั้งได้แล้วนะจังหวะนี้มาที่ตรงนี้ได้เลยนะสำหรับ auto นะครับก็ตัวนี้สามารถเลือกได้แล้วว่าเราจะให้ burst skill level ไหนดี บางทีวาเลนไทน์อยู่ดีๆ ตอนแรกมันก็จะ burst 51ใช่ไหมแล้วก็เลเวล1ด้วย มันก็จะแค่เร่งเกจแต่ตอนนี้ปรับใหม่ได้แล้วก็ burst skill เป็นเลเวล2ก็ได้นะครับ จะได้เร่งเกจแล้วเรียกเพื่อนไปตีด้วยนะครับ ก็วาเลนไทน์เนี่ยค่อนข้างดีนะ แนะนำเป็นอันที่ 2 แล้วกัน ตัวอื่นนี่ก็คือแล้วแต่เราแล้วกันนะครับผมก็ไม่ได้ตั้งอะไรเพิ่มเติมมากมายเท่าไหร่ เห็นว่ามีคนอยากให้ทำคลิปอันนี้เพิ่มเติมแยกมาเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วกันคำอธิบายนี้ก็แก้ใหม่นิดนึงนะครับผมมันบอกว่าตอนแรกเนี่ยมันตั้งใจว่าเวลา 6 ดาวปุ๊บมันจะให้รวม stat อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมตอนแรก 4 ดาวได้ 3 6 ดาวได้ 6 จริง ๆ ไม่ใช่3บวก6นะ แต่คือ 6 ดาวเนี่ยคือเขารวมมาแล้วว่าถ้า 6 ดาวเนี่ยจะได้ max effect 6%นะครับเนี่ยเขาก็เลยแก้ใหม่เลยว่าการงงนะครับผมว่าเนี่ย4ดาวได้ 3 ใช่ไหม6ดาวได้อีก 3 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีแพ็คอันใหม่เข้ามานะ ในส่วนนี้ก็คือเป็นแพ็คที่เรียกว่าซื้อได้เลยนะ ซื้อเศษตัวละครได้เลยเฉพาะตัวที่มีแล้วนี่ฮะไปที่ Hot Deal ตรงนี้นะ ก็เฉพาะตัวที่เรามีแล้วถึงจะซื้อเศษได้เลย นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะว่าคิดว่ามันจะคุ้มแค่ไหนนะ ผมคิดว่าถ้าจะคุ้มๆเนี่ยอาจจะเป็นสเตลล่านะเพราะว่ามันฟาร์มเศษค่อนข้างยากแล้วเปิดก็ไม่มีตู้ rate ด้วยสำหรับร้านเติมเงินก็แนะนำนี่เลย ร้านนายสปินเติมเกม outerplane ราคาถูก ผมก็เติมร้านนี้เหมือนกันนะจังหวะดีดาทุกคน ในส่วนต่อมาก็พวกปรับหน้าตา NPC ในร้านค้าฐานนะครับ supply module <laughs> ก็ประมาณนี้ ในส่วนที่เหลือก็ปรับรางวัลของด่าน normal นะให้ดีขึ้นนะ ก็ถือว่าโอเคดีขึ้นนะครับ หลาย ๆ อย่าง แล้วก็พวก เนื้อพวกบอสนะครับผมประมาณนี้ ที่เหลือก็แก้พวก bug ต่างๆ เล็ก ๆ น้อยๆนะครับผมก็ดีขึ้นนะ โดยรวมดีขึ้น สรุปแล้วเนี่ยก็หลังจากอัปเดตมาแต่ผมคิดว่าหลายๆอย่างเนี่ยดีขึ้นนะ มีสิ่งเข้ามาใหม่ๆ แล้วก็มีอะไรให้ทำเพิ่ม แต่ว่าสิ่งที่ยังเป็นปัญหาอยู่ก็เรื่อง stamina ไม่เพียงพอ เพราะว่าตอนนี้เนื่องจากมีพวก เนื้อเรื่องใหม่เข้ามาใช่ไหมก็ต้องเอา stamina ไปฟาร์มเนื้อเรื่องใหม่ด้วย ในขณะที่ดันอุปกรณ์ด่าน hard ที่เราต้องฟาร์มอยู่เนี่ย มันก็ยังต้องฟาร์มต่อไปนะครับ ก็เลยก็ต้องแบ่งแบบ stamina มาฟาร์มเนื้อเรื่องอีกอะไรประมาณนี้ครับ คืออย่างเช่นบอสกิลใช่ไหมว่ามันต้องให้เล่น 3 ทีม แต่ว่าทรัพยากรก็ไม่เพียงพอพวกสมุด skill พวกอุปกรณ์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับผม
넌 나를 왜 채 울 셈이 냐?
ก็ปัญหาตรงนี้ยังไม่ค่อยได้รับการแก้ไขเท่าไหร่นะครับก็หวังว่าของสมัยเกตเนี่ยยังเชื่อนะคิดว่าจะดีขึ้นได้นะครับผมถ้าเราไม่หมดไฟไม่ท้อไปซะก่อน ก็ประมาณนี้แล้วกันครับคลิปสรุป patch แล้วก็สรุปอีเวนต์ต่างๆ ถ้าผมตกหล่นยังไง หรือว่ามีอะไรแนะนำเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกัน
인 간 친구 란 건
stream 2 ทุ่มทุกวันเจอกันนะผมนะ
생 각
yeah baby ร้านนายสปินเติมเกม outerplane ราคาถูก ผมก็เติมร้านนี้เหมือนกันนะจังหวะดีดาทุกคน